สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันเช้าวันนี้ 28 มีนาคม 2563 ครับ 8 นาฬิกา เศษๆนะครับตอนนี้ วันนี้ครับ 18 นาฬิกาวันนี้ครับ 28 มีนาคม 63 นะครับ เว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน .com ครับก็จะเปิดให้ลงทะเบียน รับเงิน 5,000 บาท 3 เดือนนะครับ ถ้าลงทะเบียนสำเร็จก็จะรับการโอนเงินในเดือนเมษายนเป็นเดือนแรก แล้วก็เดือนพฤษภาเดือนมิถุนาก็รวม 3 เดือนจะได้ 15,000 นะครับ เป็นมาตรการที่เยียวยา แก่ลูกจ้าง ผู้ประกอบอาชีพอิสระ ผู้ใช้แรงงานนะครับที่ ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของไวรัสนะครับเมื่อมีการแพร่ระบาด นะครับ รัฐบาลก็มีมาตรการสั่งปิด ชั่วคราวปิดสถานบริการต่างๆเพื่อป้องกันและควบคุมโรคทำให้ บางอย่างก็หยุดกิจการหยุดชั่วคราว ผู้เป็นลูกจ้างผู้ประกอบการทำงาน เพื่อหาเงินเลี้ยงชีพนี่ก็ขาดรายได้ได้รับผลกระทบไปนะครับ เขาก็เยียวยารัฐบาลก็เยียวยาให้ 15,000 นะฮะ โดยคุณสมบัติของผู้ที่จะลงทะเบียนมาดูครับ สัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ต้อง ประกอบอาชีพด้าน เป็นลูกจ้างชั่วคราวหรือเป็นลูกจ้างแรงงานอื่นๆ ก่อสร้างทำงานอื่นๆได้หมดนะครับอาชีพอิสระนะ2 ข้อแล้วนะครับคุณสมบัติแล้วก็ เป็นผู้ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา 33 นะครับอันนี้ก็มีคนถามมาเยอะเหมือนกันว่าประกันสังคมที่ส่งเงินด้วยตนเองมาตรา 39 40เนี่ยลงทะเบียนได้ไหมได้ครับลงทะเบียนได้นะครับมาตรา 39 40 แต่มีข้อยกเว้นนะครับ ถ้าได้รับ การเยียวยากรณีว่างงานจากประกันสังคมแล้ว มาตรา 39 มาลงไม่ได้นะครับ จะต้องไม่ได้รับการดูแลจากประกันสังคมมาก่อนลงได้ทำนองนี้ครับ แล้วก็จะต้องเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ถามมาอีกครับมีผู้ถามมาอีกผู้สูงอายุลงได้ไหมผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงได้ไหมคำตอบครับลงได้หมดนะครับขอให้เข้าเกณฑ์เหล่านี้ก็คือมีสัญชาติไทยอายุ 18 ขึ้นไป แล้วก็เป็นผู้ได้รับผลกระทบจาก โควิด -19 นะครับแล้วก็มี อาชีพรับจ้างนะครับเขาเน้นอาชีพไปที่รับจ้างนะครับหรืออาชีพอิสระอื่นๆเอาหาข้อมูลมาลงก็แล้วกันเอาหลักฐานมาดูครับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับดูตามหลักฐานของตัวเองเลยเตรียมมาเลยด้านข้อมูลด้านหน้าด้านหลังเลขประชาชนว่ากันไป นะเตรียมหลักฐานตัวนี้ข้อมูลส่วนบุคคลก็คือข้อมูลส่วนตัว ประกอบอาชีพอะไรว่ากันไปแล้วก็ได้รับผลกระทบยังไงเตรียมลงนะ ข้อมูลนายจ้างชื่อนามสกุลเลข13หลักอะไรก็ว่ากันไปถ้ามีนะเตรียมหลักฐานไว้ลงวิธีการรับเงินครับเขาจะโอนเข้าบัญชีธนาคาร ใดก็ได้ที่ท่านมีนะครับท่านก็เตรียมเลขที่บัญชีมากรอกข้อมูล นะครับ และก็ ทางแนวทางที่2ที่จะได้รับเงินก็คือบัญชีพร้อมเพย์ บัญชีธนาคารใดก็ได้ที่เป็นบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขบัตรประชาชนของท่าน ก็รับโอนได้เหมือนกันนะครับ ระบบจะสามารถดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาให้ท่านเร็วสุด7วันทำการเมื่อท่านลงทะเบียน ผ่านเกณฑ์นะครับลงทะเบียนผ่านเกณฑ์ปุ๊บนี่เขาตรวจสอบ จะมีระบบ SMS แจ้งเตือนมาว่า ลงทะเบียนสำเร็จนะ เสร็จแล้วถ้าใครลงทะเบียนไม่สำเร็จก็จะมี SMS แจ้งเตือนมาบอกพร้อมด้วย บอกเหตุผลที่ลงทะเบียน ไม่ผ่านนะฮะ โครงการนี้ไม่ใช่ว่าใครลงทะเบียนได้ก่อน ได้เงินก่อนไม่ใช่นะครับเขาให้ลงทะเบียน3ล้านคนจริงๆแล้วคือใครผ่านเกณฑ์ตามคุณสมบัติ มีสิทธิ์ได้เงินหมด นะ เขาจะตรวจสอบเป็นคนๆไปถ้าผ่านก็ได้เงินไม่ผ่านก็ไม่ได้ นะเขาจะมีระบบตรวจสอบของเขา นะ เว็บไซต์นี้แต่ถ้าหากว่าลงทะเบียนผ่านเกิน3ล้านคนนะครับ จะมีการพิจารณาของบมาจ่ายเพิ่มเติมอีกที่หลังนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้มีคนถามว่าไปลงทะเบียนที่ธนาคารได้ไหมกรุงไทย เขาไม่แนะนำให้ไปลงทะเบียนครับเนื่องจากช่วงนี้ป้องกันไม่ให้คนไปรวมตัวกันเยอะๆเพราะ ระบาดโรคมันระบาดได้ง่ายติดต่อกันได้ง่ายให้ลงทะเบียนผ่านระบบ ออนไลน์เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com นี่แหละครับ รายละเอียดอื่นๆนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากหมายเลข 02-273-9020 เมื่อโทรติดแล้วก็กดหมายเลขภายใน 3558 นะครับ สอบถามวิธีการลงทะเบียนนะครับหรือเมื่อท่านลงทะเบียนผ่านไปแล้ว สอบถามสถานะการโอนเงินก็หมายเลข 02-111-1144 นะครับเอาแนะนำกันเพียงเท่านี้ครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับ ก็ลงทะเบียนได้เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านสามารถลงทะเบียนผ่านและได้เงินกัน ทุกคน สวัสดีครับ